หัวจะปวด ปวดทั้งหัวบนหัวล่าง เมื่อสงครามหนังสติ๊กไทยปะทะเขมรได้เริ่มขึ้นแล้ว ทัพเขมรยั่วยุไทย ด้วยการยิงหนังสติ๊กใส่ ทหารไทยไม่รอช้าเรื่องหนังสติ๊ก มันอยู่ในสายเลือดไทยโดยกำเนิด ไม่ว่าชายหรือหญิง ทหารไทยโต้กลับทันทีด้วยหนังสติ๊กด้ามศิลปะ แค่ด้ามจับไทยก็กินขาดแล้ว เหม็นเอ้ยเหม็น ทัพเหม็นเจอพี่ไทย ใส่แบบว่าแม่นกว่าเยอะ รีบร้องแถลงออกสื่อ วอนขอให้ไทยหยุด หยุดเถอะหยุดเถอะนะ นะ นะ ไทยรู้ไหมว่ายิงหนังสติ๊ก มันจะนำเราไปสู่สงคราม ก็เป็นได้ เด็ดพ่อได้กล่าวไว้ เดี๋ยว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 การสู้รบมันเกิดมาจากใครล่ะ ลองหลับตานึกดูดีๆสิเด็ดพ่อ ว่าใครทำให้เกิด หากยังไม่รู้โซเชียลไทย ก็พร้อมจะตอบให้จนคันไม้คันมือเต็มไปหมดแล้วนะ เด็ดพ่อรู้หรือยัง
ไม่ไหวจะเคลียร์ บรรยายโดยสังกะลีวัดบ้าน